คิดไม่ถึงจริงๆนะไม่มีสติในการดูแลลูกอย่ามีซะดีกว่าน้องเสียชีวิตไปแล้วเหมือนตายซ้ำซ้อนอีกครั้งหนึ่งบางทีคนบางคนก็อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของคำว่าผู้ให้กำเนิดก็ได้ คือ น้ำตาตก คือแตงโมเนี่ย เราไม่คิดว่าเขาจะโชคร้ายขนาดนี้ ตั้งแต่การ เสียชีวิตก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายในวัยที่ยังไม่ถึงเวลา แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยก็คือพอน้องไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่หลายเรื่อง ไปละเมิดสิทธิของน้อง แล้วณตอนนี้เนี่ยคือขอประณามคนที่เมื่อวานก็ประณามไปนะ ประณามคนที่ เอารูปนั้นน่ะเอามาแชร์ ถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ให้เกียรติอย่างยิ่งกับผู้วายชน ซึ่งมันต้องเป็นประณามคนประมาณอย่างนี้มันต้องประณามนะคะแล้วก็พอวันนี้มาทราบข่าวว่า คนที่ต้นตอของภาพนี้มาจากคนใกล้ตัว เราก็อยากจะบอกว่าเราอยากจะร้องไห้ ซึ่งบางครั้งเราก็คิด มันแอบคิดนะว่า ถ้าแตงโมเนี่ย จะอยู่บนโลกใบนี้พร้อมกับ สิ่งที่ มันทำร้ายจิตใจน้องอะ ฉันยังคิดว่าการจากไปครั้งนี้คือความโชคดีของแตงโมด้วยซ้ำไปเตือนสติสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่คิดจะเอาโทรศัพท์เนี่ยไปให้ใครที่เราไม่รู้เลย ว่าในในในโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีรูปอะไรบ้าง แล้วพอมันมันหลุดออกมาแบบนี้เสร็จปุ๊บมันก็เป็นเรื่องที่ นอกเหนือการควบคุม แล้วจะทำยังไง จะย้อนเวลากลับมาได้ไหม ทุกคนที่จะทำอย่างเงี้ยจะต้องมีสติ อย่างสูงคือโทรศัพท์เราเรายังไม่อยากให้ใครมาจับใครไม่อยากให้ใครอะไรต่ออะไรเลย แล้วโดยเฉพาะของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย มันควรจะเก็บ อย่างดีที่สุดเท่าชีวิตมันอยู่ในมือเราแล้วเราต้องเก็บให้มันดีที่สุดเพราะเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าในนั้นมันมีอะไรบ้าง แล้วตอนนี้ก็ยังแอบหวั่นใจว่าจะมีคนใจร้าย คือเอารูปอะไรที่ไม่บังควรปล่อยออกมาอีกหรือเปล่าคนที่ทำอ่ะจะย้อนเวลากลับได้ไหมจะทำยังไงให้เรื่องพวกนี้มันกลับมา มันต้องมีสติก่อนที่จะทำอะไรลงไป ถ้าไม่มีสติเลยจริงๆนะไม่มีสติในการในการ ในการ ดูแล ลูก อย่ามีซะดีกว่าคือบอกตรงเลยนะ เรารู้สึกเสียใจ บางทีคนบางคนก็อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของคำว่า ผู้ให้กำเนิดก็ได้ เนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คือได้แต่ภาวนาว่า วิญญาณของแตงโมอย่ารับรู้อะไรเลย เดินทางขึ้นไปสู่สวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้าอย่างปลอดภัย แล้วก็อย่ารับรู้อะไรที่มันโหดร้ายกับชีวิตแตงโมในโลกใบนี้อีกแล้ว เขาทนทุกข์ทรมาน ก่อนเสียชีวิตเราก็ต้องรู้ว่ามันมันคงจะเจ็บปวดทรมาน แล้วก็หวาดกลัวเป็นที่สุด ทรมานมากแล้ว อยากให้แตงโมเดินทางไปสู่สวรรค์ แบบปลอดภัยแล้วก็ ไม่ต้องรับรู้อะไรเลยแตงโมจะมีความสุขมากกว่าการที่ยังมีชีวิต แต่ต้องโดนทำร้ายจากคนรอบข้าง อย่ารับรู้อะไรเลยนะลูกแตงโม พูดแค่นี้ค่ะ รู้สึกว่า คนใจร้าย คนไม่มีจริยธรรม คนที่ ไม่น่าจะเกิดมาบนโลกใบนี้ ที่จะทำร้าย คนที่ทำแบบนั้นคือไม่พร้อม ที่จะเกิดมาอยู่ในสังคม สังคมใบนี้ โลกใบนี้มันจะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความเมตตา คนที่ปล่อยภาพออกมาไม่มีความเมตตาเลยเหรอ ทำร้าย น้องเสียชีวิตไปแล้ว เหมือนตายซ้ำซ้อนอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกเศร้าใจมากบอกเลยว่าเศร้าใจอย่างที่ ไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งน่ะ จะต้องโดนแบบ หนักขนาดนี้ทั้งตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ตอนก่อนจะสิ้นลมแล้วก็สิ้นลมไปแล้วยังต้องเจอวิบากกรรมแบบนี้อีกเหรอ คิดไม่ถึงจริงๆต้องคิดมากกว่านี้หน่อยไหม คุณรู้จักเขาเหรอว่าเขาเป็นใครรู้จักเขาเหรอรู้จักเขาดีพอแล้วเหรอว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นใครก็ไม่รู้ เขามาพูดดีด้วย แล้วทำแบบนี้ ไว้ใจเขาแบบนี้ มันไม่ใช่แล้วถ้าแตงโมเป็นลูกฉันจริงๆนะ ฉันจะไม่มีวันทำร้ายแตงโมเด็ดขาดการเอาโทรศัพท์ของ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วไปให้คนอื่นเนี่ย ถือว่าละเมิดนะ